เคยไหมคะที่คุณกำลังจะเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆโดยที่ คนรอบข้างโดยเฉพาะคนรอบข้างเลยบางคนคนใกล้ชิดบางคนคนในครอบครัวนะคะบอกว่าคุณน่ะไม่สามารถทำได้หรอก ทำอะไรผ่านมาก็ไม่เคยประสบความสำเร็จ มีลูกศิษย์มาคุยกับครูเบญนะคะเรียนแบบ ตัวต่อตัวนะคะแบบซูมนะคะเขาบอกว่า ทางบ้านเขาเนี่ย ไม่เคยสนับสนุนในสิ่งที่เขาทำการที่เขามาทำนายหน้าเนี่ยเขาก็ไม่สามารถที่จะบอกทางบ้านได้ว่าเขา จะมาทำนายหน้าเขากลัวเขาบอกทางบ้านแล้วจะโดนดับฝันจะโดนคนทางบ้านว่า ทำอะไรก็ไม่สำเร็จหรอก จะโดนคนทางบ้านว่า จะไปทำนายหน้าเหรอมันจะดีเหรอจะทำได้เหรอคือแบบเนี้ยมันเป็นความกลัวเลยนะคะความกลัวความกังวลในใจเลยจนเขามาคุยกับครูเบญนี่แหละนะคะว่าเขาจะทำได้ไหม อันนี้ครูเบญก็ให้คำปรึกษาไปนะคะบอกเขาไปว่าคนอื่นเนี่ยแม้กระทั่งคนในครอบครัวเนี่ยนะคะ คนที่เขาไม่ support เราโอเคถ้าเป็นคนในครอบครัวคนที่เรารักเขาอาจจะหวังดีกับเรานะคะ เขาอาจจะหวังดีกับเราแต่ถ้าสิ่งนั้นเราเป็นคนเลือกและตัดสินใจและเราคิดว่ามันเป็นเรื่องที่ดีต่อตัวเราเองเราก็อย่าทรยศตัวเอง ถ้ามันไม่ไปทำให้ครอบครัวเราเดือดร้อนหรือว่าทำให้ใครเดือดร้อน ทำไปเลยนะคะเราเกิดมามีครั้งเดียว แต่ถ้ามันเป็นเสียงของคนอื่นที่ไม่ใช่คนในครอบครัวนะคะไม่ใช่คนที่หวังดีกับคุณจริงๆเป็นเพื่อนเป็นข้างบ้านเป็นใครก็แล้วแต่นะคะอันนั้นน่ะ คุณตัดไปได้เลยนะคะไม่ต้องไปฟังได้เลยนะคะเพราะการรับฟังของเขามาเนี่ยนะคะรับฟังความคิดเห็นของเขามาเนี่ย มันก็ไม่ได้ทำให้ชีวิตคุณดีขึ้น ถูกไหมคะฉะนั้นแล้ว วันนี้ถ้าคุณตัดสินใจที่จะทำอะไรบางอย่างเพื่อให้ชีวิตคุณดีขึ้น จงฟังเสียงของตัวเองให้มากเสียงภายในของตัวเองให้มาก ถ้าวันนี้อยากตัดสินใจทำอะไรให้ทำไปเลยนะคะให้ทำไปเลย ฉะนั้นแล้ว อันนี้แหละคือสิ่งที่ครูเบญอยากจะแบ่งปันนะคะอยากให้คุณนะคะหรือว่าคนที่มาฟังเนี่ย ให้คุณฟังเสียงตัวเองให้มากๆนะคะถ้าเสียงคนอื่นมันไม่ได้เป็นประโยชน์กับคุณก็ตัดออกไปเลยนะคะไม่ต้องไปฟังนะคะคลิปนี้ประมาณนี้นะคะขอให้คุณมีความเชื่อมั่นในตัวเองนะคะฟังเสียงตัวเองให้มากขอให้ ทำในสิ่งที่ตัวเองปรารถนาจริงๆถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่ตั้งใจอยากทำนายหน้าปล่อยเช่าคอนโดถึงแม้ว่าคนภายนอกจะไม่เห็นด้วยกับคุณหรือ เขาจะไม่เชื่อมั่นในตัวคุณว่าคุณทำได้หรือไม่ ไม่เป็นไรนะคะ ขอแค่คุณเชื่อมั่นในตัวเอง แล้วมาลุยเต็มที่นะคะ ตั้งใจเรียนเต็มที่ เรียนรู้ให้มันจริงจังนะคะ แล้วเอาไปลงมือทำแบบมืออาชีพทำนะคะ เราเป็นมือใหม่แต่เราสามารถทำงานแบบมืออาชีพได้นะคะทุกคน เราไม่จำเป็นเป็นมือใหม่แล้วไม่รู้เรื่องอะไรแล้วไปลงมือทำไม่ใช่นะคะ เราต้องเป็นมือใหม่ที่ทำงานแบบมืออาชีพโดยการมีความรู้แล้วเอาไปลงมือทำนะคะ ดูแลเจ้าของดูแลลูกค้าแบบที่มืออาชีพคนที่เขาทำมานานเนี่ยทำกัน เราต้องเป็นแบบนั้นนะคะเนาะโอเคนะคะ ฟังเสียงตัวเองให้มากนะคะ แล้วก็ถ้าใครเป็นมือใหม่นะคะ สนใจอยากทำนายหน้าปล่อยเช่าคอนโดนะคะ แล้วก็อยากเรียนรู้ คุณสามารถมาเรียนรู้กับครูเบญได้ ครูเบญจะเป็นที่ปรึกษาให้กับคุณ แล้วคุณไม่ต้องกลัวในการเริ่มต้นทำอีกต่อไปค่ะ ใครชอบคลิปแบบนี้นะคะ อย่าลืมกดหัวใจให้ครูเบญหรือว่าคอมเมนต์มาได้นะคะ